พาท่านผู้ชมมาฟังข่าวดีเรื่องของค่าไฟฟ้ากันบ้างค่ะ ค่าไฟในส่วนของค่า เอฟ ที หรือว่าต้นทุนผันแปรนะคะ ปรับลงมา ยี่สิบแปด สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ซึ่งเป็นค่า เอฟ ที ของเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาและสิงหาค่ะ คุณวีรพลจิรประดิษฐ์กุล กรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.บอกว่ากกพ.มีมติเห็นชอบ ปรับลดค่าไฟฟ้าผันแปร หรือ เอฟ ที ในรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีนี้ ลดลง ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า สตางค์ต่อหน่วย นับเป็นการปรับค่า เอฟ ที ลง หก งวดติดต่อกัน ซึ่งเป็นผลจากราคาเชื้อเพลิงหลักอย่างก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกที่มีการปรับตัวลงมาค่ะและเมื่อนำค่า เอฟ ที มารวมกับค่าไฟฐานแล้ว จะทำให้ค่าไฟเฉลี่ยผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภท อยู่ที่หน่วยละ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ค่ะ หรือว่าปรับลดลงร้อยละ เจ็ดจุดหกแปด โดยอัตราค่า เอฟ ที ที่ลดลงในครั้งนี้ ถือเป็นการปรับลงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ นับตั้งแต่มีการใช้สูตรค่าไฟตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ช่วงนี้พาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของโซลาร์ฟาร์มสำหรับภาคสหกรณ์การเกษตรกันบ้างค่ะ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามีการจับฉลากกันค่ะ โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะ เปิดเผยว่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายนะคะ ที่ผ่านคุณสมบัติในรอบแรก รวมทั้งหมด แปดร้อย เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็ย้ำว่าการจับฉลากนั้นโปร่งใสและเป็นธรรมค่ะ ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติในรอบแรก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายมาร่วมจับฉลากในโครงการโซล่าสหกรณ์การเกษตร คุณวีรพลจิรประดิษฐ์กุล กรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.บอกว่า ผลการจับฉลากมีผู้ได้สิทธิ์ทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด ราย จำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด เมกะวัตต์ค่ะ
เป็นการประกาศผลเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยต้องไปเช็ครายละเอียดนะครับ แล้วก็เราจะมีประชุมคณะกรรมการกกพวันจันทร์นะครับ ได้ประกาศผลเป็นทางการวันอังคารที่สิบหกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จำนวนมาวันนี้มาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครบนะครับจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เมกะวัตต์นะครับ แต่เราต้องการแค่ สามร้อย เมกะวัตต์ นะครับ เพราะคนจะได้จริงๆเนี่ยก็ไม่เกิน สามร้อย นะครับ แต่ครบ สามร้อย หรือไม่เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะบางสหกรณ์เนี่ยอาจจะไปแย่ง feeder ก็คือจุดรับไฟฟ้าเดียวกัน หรือว่า ไปที่หม้อแปลงเดียวกัน แต่หม้อแปลงละจำกัดนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยจะมีสายส่งของกฟผ.เนี่ย จะเป็นตัวล็อกอีกทีว่ารับได้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เต็ม สามร้อย ก็ได้
ผู้ที่จับฉลากได้นะคะ จะต้องจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ หรือว่า ซี โอ ดี นะคะ เข้าระบบภายใน สามสิบ ธันวาคมปีนี้ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ ใครที่สนใจลงทุนเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะ มาดูกันค่ะว่าโอกาสเป็นอย่างไร ปัญหาอุปสรรคเป็นอย่างไรบ้าง สักครู่กลับมาค่ะ